มาฟังนะครับเลขที่น่าจะมางวดนี้นะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย ศูนย์สอง ศูนย์ห้าเนี่ย สามตัวนี้คือเด่นมากในเวลานี้เด่นมาก เด่นมากแล้วก็ ส่วนสามตัวตรงนี่ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้ามูนี่หรือว่าศูนย์สองห้า พวกเก้าสองห้าแบบนี้นี่สวยครับสวยจริง แบบนี้นะทุกคน แล้วก็วันนี้อาจารย์จะสรุปใบแดง พรุ่งนี้ทุกคนจะเริ่มเห็นนะในกลุ่ม V ก็จะลงไปก่อนใครที่อยากบูชาวัตถุมงคล จากได้เสื้ออยากได้ธูปอยากเข้าห้อง วี พี นี่ครับ แอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะ ไม่จอใหญ่เลยมาสิคำนวณให้สดๆพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสูตรก่อน
เหรอ
เนี่ยคือเมื่อคืนนั่ง เดี๋ยวนะผมเอาเสียง เอาขึ้นยังไง เนี่ย
เชื่อมเหล็กไม่ได้ใส่หน้ากากในหน้าไหม้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยเมื่อคืนนั่งคำนวณแบบเยอะมากเลยนะครับคือ ผมชอบเล่น มีความสุขครับพี่น้องเอ้ยนั่งนี่ไปเดียว นี่เมื่อคืนที่เขียนไว้นะดูดู
เป็นน้ำตลาดนัดแบบไม่ได้อยู่
ผมผมเขียนไว้นี่นี่นี่เมื่อคืนนะใน ในสูตรนะ ทุกคนเห็นไหมนี่ที่ผมเขียนไว้นี่ มันจะมีอะไรอ่ะมีศูนย์ห้ามีศูนย์เก้ามีศูนย์สองมีศูนย์หกอ่ะถ้าเราไปหลักหลักศูนย์ก็จะเป็นตัวนี้สามตัวมีศูนย์สองห้าศูนย์เก้าห้าเก้าสองห้าแล้วก็เก้าสองศูนย์ประมาณนี้ถ้าไปหลักเก้าก็จะมีเก้าแปดเก้าสองเก้าห้าอะไรประมาณนี้เห็นไหม ผมเขียนไว้ในแท็บเล็ตผม เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวก็จะมีนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมถ้าไปหลักเก้าก็จะประมาณเนี้ยดูดูผมต้องคิดหวยดูทุกคนดู ดูดูนี่ดู นั่งคิดดูดูดูกว่าจะได้แต่ละตัวนะดูเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยทุกคนดูนะกว่าผมจะได้แต่ละตัวดูนะเห็นไหมหมด ต้องคิดจนปวดหัวนะไม่ใช่ว่ามันทำได้เลยนะเออ ต้องคิดทีนึงแบบ แบบอ่าปวดหัวเลย เลขที่เด่นเลย เลขที่เด่นเลยนะผมพูดเลย เก้ากับศูนย์เนี่ย มาตัวไหนตัวหนึ่ง หรือว่าอาจจะมาสองตัว ไม่หลุดเอาแบบไม่หลุดเลยถ้าไม่มีเก้าก็มีศูนย์ถ้าไม่มีศูนย์ก็มีเก้า นะตอนนี้ เลขเด่นผม ปีนี้เป็นปีของปู่ ใครจะรูดเก้าก็รูดไปได้ ใครจะรูดศูนย์ก็รูดได้หลังๆ
โซล่าเซลล์อันเดียวมันไม่พอหรอก
ตัวซองจะมามากกว่าเหมือนว่าเมื่อกี้เราเลือกแปดก็ออกเก้านะครับ ดีใจมากที่ได้รู้จักอาจารย์ก็ติดตามมาได้ขอบคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางโดยไม่หวังผลตอบแทนเทวดาในดิน ขอบคุณนะครับอาจารย์เนี่ยอย่างที่บอกครับ ถูกนะมีโชคก็เก็บไว้ใช้กัน นะครับไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมหรอก
ขอบใจมาก
แต่ถ้าถูกเยอะ มีเยอะอยากทำบุญก็ค่อยแบ่งมานะครับ เออถ้าถูกสามร้อยบาทอย่างเงี้ยผมมองว่าเก็บไว้ดีกว่าแต่ถ้าถูกเออหลักแสนอะไรเงี้ยอยากทำบุญหลักหมื่นแล้วว่าค่อยทำมาไม่ต้องทำมากครับ เหมือนที่พี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งผมบอกพี่ พี่ไม่ต้องมาทำเยอะ พี่ไม่ต้องทำเยอะเลยนะครับ พี่เขาผมให้พี่เขาใส่ซองมาวันนั้นพี่เขาก็ทำมาหมื่นหนึ่ง นั่นแหละพี่เขาถูกหกล้าน นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการไม่จำเป็นต้องว่าถูกหกล้านกูต้องทำกับอาจารย์ล้านหนึ่ง หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องครับเก็บไว้นะครับอืมพี่เขาก็ทำบุญมาหมื่นหนึ่ง นะครับพี่เขาก็หมดหนี้นะครับถูกหกล้านถูกรางวัลที่หนึ่งไงอืม อ่าบางคนก็ถูกสิบสองล้านสิบสองล้าน พี่เขาก็ทำบุญมาหมื่นสองหมื่นผมไม่ได้เคยว่าเลยคือเก็บไว้นะครับผมไม่ได้มา เออเอาเงินจากตรงนี้อยู่แล้วผมมีอยู่แล้วนะครับเอาตรงๆนะครับ หลายคนคงมองว่าโอ้ยลูกศิษย์มันถูกหกล้าน มันคงได้หลายแสนไม่ใช่นะผมไม่ได้ไปเอาเงินกับเขาครับ เออเออถ้าว่าถูกหกสิบล้านเอาให้ผมเป็นล้านนี่ผมเอาอยู่นะ <laughs> เออถ้าถูกเยอะแบบนั้นแต่ถ้าถูกน้อยๆเก็บไว้ใช้เถอะครับ ไม่ต้องมาให้อาจารย์หรอกอาจารย์พูดเล่นถึงถูกหกสิบล้านก็เก็บไว้เลยไม่ให้ผมสักบาทก็ได้นะครับผมผมไม่ได้อยากได้ผมมีอยู่นะครับเนาะ ส่วนบางคนเนี่ยเขาใจดีครับ บางคนผมยังยอมรับน้ำถือน้ำใจนะบางคนเขาถูกวันนั้นพี่คนหนึ่งถูกแค่สองแสน สองแสนสี่นะไม่แค่หรอกก็เยอะอยู่นะแกทำมือกับแกทำบุญกับผมมาสามหมื่นบอกว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ แกถูกสองแสนสี่แกทำบุญมาสามหมื่นแกก็เหลือสองแสนเอ็ดซื้อหวยก็หมดอีกก็คงเหลือเงินประมาณสองแสน แกแบบโคตรใจถึงเลยนะครับแกทำเยอะมากแล้วนะจนผมอึ้งเหมือนอาม่า อาม่าแปดสิบเก้าปีทำกับผมทีหนึ่งทีละห้าหมื่นอย่างเงี้ยแจกลูกน้องผมทุกคนอีก อ่าแล้วก็บางคนทำเป็นแสนก็มี บางคนถูกเจ็ดล้านแปดล้านทำเป็นแสนก็มีให้ผมแสนสองแสนก็มี นะครับบางคนก็ผมก็ เขาก็ใจดีเขาช่วยเราบางคนเนี่ยไม่ถูกเยอะนะถูกห้าร้อยกว่าบาท ทำบุญกับอาจารย์สามร้อยทั้งที่ตัวเองแทบที่จะไม่เหลือตังค์เลย เนี่ยบางคนเขาใจดีก็มีไม่ถูกเยอะบางคนถูกหลักหมื่นทำกับอาจารย์หลักพันเนี่ยส่วนมากคนอ่ะใจดีกันอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้เรียกร้องเขาให้เองเขาให้มาเนี่ยให้อาจารย์ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยจ้างลูกน้องอย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเดือนหนึ่งต้องห้าแสนอัพแหละครับอย่างนี้อืม นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันมาตลอดเนาะ อ่ะ หวยนะครับงวดนี้ผมคิดว่าเลขที่น่าจะมานะ อาจารย์ถามหน่อยว่า อ่ะจดเลขนะครับจดเลขนะ ผมว่าศูนย์ เก้าห้านี่ห้าเก้าศูนย์นี่ ห้าเก้าศูนย์นี้สวยมากครับอืม ตัวที่เก้าเลยชอบเลยคือเก้าศูนย์ เอาทุกตัวที่ปล่อยมาโอ้ถูกไม่ถูกก็ติดตามค่ะเลขทูบยังไม่ให้นะครับเลขทูบลงไปในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับคืนนี้แหละ นะครับเนาะ ตัวที่สองที่ชอบ ศูนย์สองครับ อ่ะจดดิจดนะ ตัวที่สามที่ชอบ ศูนย์ห้าครับ อ่ะศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าแล้วกัน ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าครับ นี่คือชอบ ที่สุด นะคือสามตัวนี้ อ่า ถ้า ใครงวดนี้เด่นเก้ากับศูนย์ เด่นเก้ากับศูนย์ต้องมีถ้าใครชอบเก้า เลขที่จะเน้นเลยก็คงเป็นเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เนี่ย เก้าแปดเก้าหกประมาณนี้อ่ะถ้าไปทางเก้าเลขมันจะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าหก นะความเป็นไปได้ถ้าไปทางศูนย์ล่ะอันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะอาจารย์จะตัดให้อยู่นะมันเยอะอยู่ถ้าไปทางศูนย์ถ้าไปทางศูนย์ก็จะเป็นศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หก ประมาณนี้ ถ้าไปทางศูนย์นะ ให้ทุกคนเลือกเอาว่าทุกคนจะเดินเก้าหรือเดินศูนย์นะครับ สำหรับวันแรกอาจารย์ปล่อยเก้าไปใช่ไหมจำได้ไหมคลิปนั้นอาจารย์ปล่อยเก้าหกศูนย์ เก้าหกแปดไปจำได้ไหม อ่ามันจะมีเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ใช่ไหมอ่านั่นคือคลิปวันแรกที่อาจารย์ปล่อยไป นะครับส่วนวันนี้อาจารย์ก็มานั่งเลือก ว่าอาจารย์ชอบเลขไหนนะครับตอนนี้สถิติมันจะออกไปที่ ตัวรอง ตอนนี้เลขเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันยังเก้าชุดอยู่นะครับมันจะเยอะไป ตอนนี้สถิติเอาทุกตัวค่ะอาจารย์ใจเย็นนะครับ สถิติมันจะอยู่ที่ตัวรองนั่นก็คือศูนย์ ฉะนั้นวันนี้ เก้านี่ทำไมถึงน่ากลัวเพราะปีนี้ที่อาจารย์บอกเลยว่า เป็นปีงูใหญ่เลขประจำตัวปู่ก็คือเลขเก้าเลขบริวารก็คือเจ็ด เก้าจะมาให้เห็นทั้งปี ตอนนี้ห้างวดนี่เก้าเดินมาห้างวดแล้วครับห้างวดเลยที่เก้าเดินมา แล้วก็ยังไม่หลุด ซึ่งก็เลยยังน่ากลัว ส่วนศูนย์เนี่ยไม่ชนหรอกครับไม่ไปชนกับศูนย์ไหนเลย แต่สถิติ จะออกทางรองมากกว่า ทางรองก็คือศูนย์ฉะนั้นอยู่ที่ว่าอาจารย์เนี่ยจะเลือกตัวเด่นเป็นเก้าหรือศูนย์แล้วเราจะได้เดินถูกถ้าอาจารย์เลือกเก้าเลขก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าหก
ฟังอาจารย์
ประมาณนี้
นะครับ
แต่ถ้าอาจารย์เลือกศูนย์ก็จะมีศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หกประมาณนี้ อ่าส่วน งวดนี้ก็ยังเป็นถ้าสถิติมันออกที่ศูนย์ถ้าอาจารย์เลือกศูนย์เลย ถ้าเลือกศูนย์เลยเลขเด่นก็จะเป็นตัวแรกเลยคือศูนย์เก่าครับ ไม่ให้มันเถียงกันเอามาด้วยกันไปเลยปีของปู่กับเลขศูนย์ไปเลย ตัวที่สองก็คือศูนย์สองครับ ตัวที่สามก็คือศูนย์ห้า อืม ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้า ส่วนใครชอบตัวกัน นี่คือตัวเด่นศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้าส่วนตัวกันที่ทุกคนอยากเขียนว่าอ่ะอาจารย์ขออีกตัวกันสักสองตัว เก้าสอง เก้าห้าคือตัวกัน เก้าสองกับเก้าห้าคือตัวกัน จำนั่นแหละพี่น้องถ้าเลือกศูนย์นะ ถ้าเลือก เก้าก็ไปนักเก้าถ้าเลือกศูนย์ก็ไปนักศูนย์เข้าใจปะนะครับตอนนี้มันจะเยอะอยู่แต่วิเคราะห์ให้ดูเอาไปเลือกก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค่อยๆเลือกให้แล้ววันนี้อาจารย์จะเลือกให้เหลือแค่สี่คู่เท่านั้น แต่เด่นๆเลยคือศูนย์เก้านี่ เถียงกันคักบอกเก้ากับศูนย์นี่กูมาแมงน้ำสองเลยศูนย์เก้าเก้าศูนย์จบเลย เม็ดเดียว ศูนย์สองนี่เด่นครับพี่น้อง ศูนย์สอง อืมแล้วก็ศูนย์ห้าครับ ถ้าเอาแบบสูตรเดิม สูตรเดิมก็คือ ถ้าเอาแบบสูตรเดิมเอาสูตรธรรมดาอันนี้เอาให้ฟังสูตรธรรมดานะครับ สูตรธรรมดาก็คือเก้าหกศูนย์ เก้าหกห้า ถ้าเอาสูตรธรรมดาแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากก็คือเก้าหกศูนย์ เก้าหกห้า สามตัวสองตัวก็คงมีเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า นี่คือสูตรแบบง่ายถ้าเอาสูตรแบบง่ายนะโดยที่ อ่ากูไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สูตรแบบกูไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนี่ยก็คือ เดี๋ยวนะจะเขียนให้ดู สูตรแบบกูไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็คือ เก้าหกเนี่ยเอาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าเลือกเก้านะครับ เก้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็เก้าห้า สูตรแบบกูไม่คิดอะไรเยอะมีแค่นี้ครับสามตัวมีเก้าหกศูนย์ เก้าหกห้า นี่คือสูตรแบบกูไม่คิดอะไรเยอะ ถูกก็คือถูกบ่ถูกก็คือบ่ถูกเนี่ยสูตรไม่คิดอะไรเยอะเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้านี่คือสูตรปกติที่ เราเอาทุกงวดอ่าที่เป็นแบบ original ก็คือสูตรนี้ เก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า เก้าหกใช่ไหม เก้าศูนย์ หกศูนย์เห็นไหมมีกลับหัวให้ด้วยแล้วก็เก้าห้าสามตัวมีเก้าหกศูนย์ เก้าหกห้านี่คือสูตรปกติถ้าใครจะเอา โดยที่กูไม่คิดอะไรเลยกูเอาสูตรนี้แหละไม่ต้องไปเลือกยากกูเอานี้เลยเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์แล้วก็เก้าห้าสามตัวมีเก้าหกศูนย์ เก้าห้าถ้าจะเอาสูตรนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรปกติที่มันเข้างวดอ่า ที่มันออกสามเก้าห้าในสูตรเดียวกันเลย เออ เก้าเป็นเลขมงคลของปู่ศูนย์ก็คือเป็นตัวรองของวิ่ง ทั้งสองตัวชอบทั้งสองอาจารย์วิ่งทั้งสองเราไม่ได้กำไรเด้หรือว่าเออวิ่งตัวไหนมันก็มาผมคิดอย่างนั้นเนาะ เพิ่งเข้ามาดูค่ะ นะฮะเก้าเนี่ยเป็นเลขประจำตัวปู่เก้าจะมาทั้งปีอย่างที่บอกแหละพี่ยินถ้าเราวิ่งเก้าตั้งแต่ปีใหม่ ป่านนี้เรา เราแบบรวยแล้วจริงๆ แต่ถ้างวดนี้ถ้าผมเลือกศูนย์ถ้าเก้ามาอีกงวดหน้าผมก็จะเลือกเก้าตลอดเลย <laughs> วันนี้ก็ ผมคิดว่าผมว่าจะเลือกศูนย์ลองเก้าดูนะ อ่ะผมว่าตัวไหนก็มาผมว่าตัวไหนก็มา ผมว่าตัวไหนก็มาผมคิดว่าอ่า เอากลับหัวกลับหางล่ะเอาใช่ล่ะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกให้ครับ แต่ทีเนี้ย มันไป balance กับธูปปู่ ปู่ก็เลือกให้แล้ว ผมบอกปู่ว่าถ้าจะมีเก้าก็ขึ้นเก้าถ้าจะมีศูนย์ก็ขึ้นศูนย์ ปู่ก็ได้ขึ้นให้แล้วผมก็เลยรู้ว่าผมจะเลือกเลขไหนนะ แต่ว่าผมว่ามาด้วยกันเลยผมว่าออกเก้าศูนย์เลย เออออกเก้าศูนย์เลย ทีนี้เดี๋ยวไปดูสถิติอื่นๆบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ วันนี้ยังผมน่าจะบวกผิดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แน่ใจอยากได้สอง อืม ถึงแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เลขร้องมาเก้างวดผมว่าศูนย์เด่นกว่า ให้อาจารย์หัวเราะดีๆค่ะเจ้าเขารออั้นเลขอาจารย์ให้ไปทั้งคู่เลยค่ะใช่ตอนนี้เขาน่าจะอั้นเก้าเรา แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นศูนย์ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าซื้อตามแล้วคนอื่นเขาจะถูกเปล่าเพราะดวงเรายังไม่มีนะครับบ่หูคือกันครับผม นะ อ่ะทีนี้ ผมขออนุญาตไปที่สูตรซองนะครับ สูตรซองแล้วกัน สูตรสองนะครับผมขออนุญาตไปที่สูตรสอง เดี๋ยวดูสูตรสองก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูที่สูตรสองว่าสูตรสองมันเข้ากี่ครั้ง สูตรสองกับบ่ค่อยมาพี่น้องเอ้ย สูตรสองมาสี่รอบหลุดไปหก สูตรนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึง ก็ เย็นนี้ผมน่าจะได้เลขทุกคนรอดูใบสีแดงอาจารย์นะ แต่เลขผม วันแรกผมปล่อยเก้าไปเลขที่ไม่คิดมากก็จะมีเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์แล้วก็เก้าห้า เก้าหกศูนย์ เก้าหกห้านั่นคือเลขที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับอ่า ส่วนเลขที่คิดเยอะ อาจจะเป็นเด่นศูนย์นะครับ เป็นเด่นศูนย์ก็น่าจะเป็นศูนย์เก้าแหละตัวแรกเลย คิดว่าตัวแรกก็คือศูนย์เก้า ศูนย์สองอ่ะตัวที่สอง ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกประมาณเนี้ย ที่คิดว่าจะอยู่ในชุดหลักนะ สามตัวก็จะมีศูนย์ อ่าสองห้าอย่างเงี้ย ศูนย์เก้าห้าอย่างเงี้ยที่จะอยู่ในชุดนะครับ ศูนย์สองเก้าอะไรอย่างเงี้ยเก้าสองห้าอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณเนี้ย สามตัวนะครับเม็ดเดียวก็น่าจะเป็นศูนย์ ศูนย์เก้าอ่ะไม่ศูนย์เก้าก็ศูนย์สอง หรือศูนย์ห้าที่จะเป็นเม็ดเดียว อืม นะครับ ปกติมันจะเป็นเก้าหกเม็ดเดียวนะ ผมเนี่ยมันอยู่ที่ผมเลยว่าผมจะเลือกถูกหรือเลือกผิดทุกคนเลย รอธูปปู่คืนนี้บีพีเขาน่าจะไล่ลงแล้วนะครับธูปในห้อง ขอเลขวิ่งที่อาจารย์เลือกกับธูปมาค่ะงวดนี้คิดว่าจะมีโชค อยู่ค่ะคุณพ่อกลับจากเกาหลี ได้จัดบวงสรวงชุดใหญ่กับนางงามเก้านางอยู่ค่ะ พี่อินผมเปรยๆเลยตัวรอง <laughs> ถ้าไปอยู่กับธูปมาอยู่ตัวรอง นะครับ ถ้าไปอยู่กับธูปจะอยู่ตัวรอง แต่ผมมองมองว่าวิ่งเก้าหรือศูนย์นี่ผมว่ามาได้ทั้งคู่ ฉะนั้นเม็ดเดียวผมจะเป็นเก้าศูนย์เลยผมว่าอย่างเงี้ย นะครับผมว่าเก้ากับศูนย์มาทั้งคู่แต่ศูนย์หกมันมาอย่างไรศูนย์หกมันมาจากการที่ กันเก้ากับหัวไง อืม มันก็เลยมีศูนย์หกมา ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หก เนี่ยผมน่าจะให้เลขประมาณนี้ อืม โอ้ปากกาเฮีย ยิบได้เจ็ดเก่า เฮ้ยอาจารย์คะที่บอกมาซื้อหมดเรียบร้อยแล้วค่ะรวมสิบห้าใบยางลบเบอร์อย่างละ เน็ตถูกๆค่ะรวยๆอ้าวจัดไปครับ รองเลขาธิการค่ะอาจารย์คือคืออะไรเหรอครับ วันนี้ถูกเป็นแสนจะไปหาวันนี้น่าจะเข้าสามตัวนะ อาจารย์พักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณค่ะชอบเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งค่ะเก้าเก้าศูนย์มีไหมดีนะครับเก้าเก้าศูนย์เนี่ยมีเพราะว่ามัน มันสวยรอใบแดงค่ะห้องวี ไปไหนลูก ตอนนี้หมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นู่น บักทองนะครับเลยที่มีคนโอนเงินให้พันหนึ่งไปหาหมอหมดหกพันไอ้ทอง จองจองเห็นไหมมันจำชื่อมันได้เห็นไหม บางเหนียวต้องไปหาหมออีกแล้วเหนียวมา จองเก้าสอง เก้าหก เก้าแปดไว้ค่ะสวยนะครับถ้าจะไปหลักเก้าก็ไปนั่นแหละ เอาสูตรง่ายๆเลยค่ะเนาะเดี๋ยวตอนเย็นตัดสินใจเอาแบบง่ายๆเลยเอาแบบไม่คิดมากนะครับถ้าไม่คิดมากนี่คือเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า นั่นคือสูตรที่ไม่คิดมาก เผื่อใครชอบนะ เออ แต่บางครั้งเนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้คิดมากหรอกครับแต่ว่า อ่าตัวที่จะเลือกลงใบแดงก็คือตัวที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมก็จะอาจจะเอาศูนย์เพราะว่าหลังๆเนี่ย แต่ผมก็จะเอาเก้ามาเพราะว่าปีของปู่บุเอาตัวรองมาเพราะช่วงนี้เราเป็นพระรองก็อาจจะเป็นศูนย์เก้าเม็ดเดียวเลยผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะหาลอตเตอรี่ได้ส่วนศูนย์สองนี่มาจากการนั้นมีเก้าอยู่สองตัว ผมก็เลยให้ศูนย์สองมา เม็ดเดียวอาจจะเป็นศูนย์เก้าสองนี้ก็ได้นะครับส่วนศูนย์หกเนี่ยมาจากไหนศูนย์หกเนี่ยมาจากศูนย์เก้ากับหัวไม่มีอะไรเยอะ นะครับส่วนศูนย์ห้าเนี่ยศูนย์ห้ามาจาก อ่าเลขห้ามันมันมีที่มาอยู่นะครับอืม นะส่วนทูบเดี๋ยวค่อยลุ้นทูบเนี่ยไม่ได้อยู่ในชุดนี้หรอกเดี๋ยวค่อยลุ้นแต่ว่าเลขทูบสวยครับ บอกไว้เลยว่าสวยงวดนี้ผมที่ผมไม่เปรยๆไปเพราะผมกลัวมันนั่นเออ นะครับ เก้าหกนะ เก้าหกนี่สวยจริงๆตัวเดิมที่ผมเลือกเม็ดเดียวคือเก้าหกนะครับแต่ผมก็มาเปลี่ยนนะครับผมต้องเปลี่ยนเอาที่ดีที่สุดไปให้นะครับ ได้เก้าห้ามาสองใบ โอ้ แล้วก็ โอ้ เลยเกินศูนย์เก้าห้าเลยตอนนี้สวย อาจจะเป็นเก้าศูนย์ห้าอีกตัวหนึ่งเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า ประมาณนี้ไหมสามตัวศูนย์สองห้าอะไรประมาณเนี้ย เอาทั้งสองเลย ใช่ครับ เดี๋ยวเลขก็จะเอาทั้งสองแต่เลขวิ่งต้องมีเพียงหนึ่งนะแต่ว่าหนักพี่อินไปทางเลขรองนะพี่ เออ ได้เลขวิ่งแล้วครับวันนี้สาธุจัดไปครับพี่อินนั่นแหละนะครับเนาะเออเราต้องมีหลอกล่อบ้างสามทุ่มแล้วอาจารย์จะไลฟ์อีกไหมคะเลขธูป อ่าไม่ไม่ไม่น่าไล่ๆแล้วครับเลขธูปเนาะเลขธูปจะลงในกลุ่ม V เลยใครอยู่ห้อง V ก็เอาไปเดี๋ยวมันก็หลุดครับให้ไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็หลุดเต็มหน้าเฟซเหมือนเดิมอืมเจ้ามือมันอยู่ในนั้น เก้าศูนย์ศูนย์เก้าได้อย่างละห้าใบแล้วค่ะเนี่ยเออไม่ต้องคิดมากเอาเก้าศูนย์นี่แหละพี่น้องงั้นบ่ล่ะเก้าศูนย์ศูนย์สองมานี่ศูนย์ห้ามานี่ศูนย์หกมานี่ผมบอกว่าตัวนี้แหละเฮ้าเก้าสองก็ได้เก้าแปดก็ได้เก้าหกก็ได้ไผมากยังที่ผมบอกมาอยู่ในนี่มีโอกาสหมดมีโอกาสหมดเพราะดีที่สุดแล้วที่พูดมา